มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
ตอนนี้เรากำลังศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ในภาคพันธสัญญาเดิมคือพระธรรมผู้วินิจฉัย ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับแต่คาดว่า เป็นในสมัย ช่วงที่อิสราเอลนั้นมีกษัตริย์นะครับ มีกษัตริย์ วัตถุประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ครับเป็นปรัชญาของประวัติศาสตร์ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบสี่ข้อสามสิบสี่บอกว่าความชอบธรรมเชิดชูประชาชาติหนึ่งแต่บาปเป็นเหตุให้ชนชาติหนึ่งถูกตำหนิครับ เราจบบทที่สามวันนี้จะเริ่มต้นบทที่สี่ ท่านที่มีพระคริสตธรรมคัมภีร์ เปิดพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สี่ครับ หัวเรื่องหลักคือการละทิ้งพระเจ้าครั้งที่สาม พระเจ้าทรงช่วยคนอิสราเอลจากการกดขี่โดยทางเดโบราและบารัก เดโบราและบารัก ข้อหนึ่งถึงข้อสามบอกว่า ครั้งเอฮุดสิ้นชีวิตแล้วคนอิสราเอลก็ประพฤติชั่วอีกในสายพระเนตรของพระเจ้า พระเจ้าจึงทรงขายเขาไว้ในมือของยาบินกษัตริย์เมืองคานาอันผู้ครอบครองอยู่ณกรุงฮาโซ แม่ทัพของท่านชื่อสิเสราเป็นชาวเมืองฮาโรเชตฮาโกอิม แล้วคนอิสราเอลก็ร้องทุกข์ถึงพระเจ้าเพราะว่ากษัตริย์ยาบินมีรถรบเหล็กเก้าร้อยคันและได้บีบบังคับคนอิสราเอลอย่างร้ายถึงยี่สิบปี หลังจากการตายของเอฮูด คนอิสราเอลได้กลับไปกราบไหว้รูปเคารพอีก และเกิดช่วงเวลาของการกดขี่ขึ้นมา พระเจ้าทรงขายคนอิสราเอลไว้ในมือของยาบินกษัตริย์เมืองคานาอัน กษัตริย์องค์นี้มีแม่ทัพชื่อว่าสิเสรา มีรถรบเก้าร้อยคัน รถรบเหล่านี้ครับเป็นรถรบที่ทันสมัย และมีอานุภาพร้ายแรง อิสราเอลไม่มีอาวุธ ที่ดีกว่านี้นะครับก็เกิดความรู้สึกกลัว ยาบินได้บีบบังคับคนอิสราเอลอยู่เป็นเวลายี่สิบปีครับ ข้อสี่ข้อห้า คราวนั้นผู้เผยพระวจนะหญิงคนหนึ่งชื่อเดโบราภรรยาของลัปปิโดตเป็นผู้วินิจฉัยคนอิสราเอลสมัยนั้น นางเคยนั่งอยู่ใต้ต้นอินทผลัม เดโบราที่อยู่ระหว่างรามาและเบธเอล ในแดนเทือกเขาเอฟราฮิมและคนอิสราเอลได้ก็มาหานางที่นั่นเพื่อให้ชำระความ ที่นี่เรามีมารดาของอิสราเอลคือเดโบรา ซึ่งที่นี่บอกว่าเธอเป็นทั้งผู้วินิจฉัยและก็ผู้เผยพระวจนะหญิง พระเจ้าทรงให้เธอเป็นผู้วินิจฉัยและก็วินิจฉัยคนอิสราเอล และเธอได้เรียกให้แม่ทัพเตรียมพร้อม แต่แม่ทัพไม่ยอมทำงานนี้ครับ ข้อ หกถึงข้อแปด นางใช้คนไปเรียกบารักบุตรอาบีโนอัมให้มาจากเคเดชในนับทาลีและกล่าวแก่เขาว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลมิได้ทรงบัญชาท่านหรือว่าไปสิรวบรวมพลไว้ที่ภูเขาทาโบจงเกณฑ์จากเผ่านับทาลีและเผ่าเซบูลุนหนึ่งหมื่นคนและเราจะชักนำซิเสราแม่ทัพของยาบินให้มาพบกับเจ้าที่แม่น้ำคีโชน พร้อมกับรถรบและกองทหารของเขาและเราจะมอบเขาไว้ในมือของเจ้า บารักจึงตอบนางว่าถึงแม้นางไปกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไป ถ้าแม้นางไม่ไปกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ไม่ไป บารักเป็นแม่ทัพที่ขี้ขลาดนะครับ ไม่ยอมออกรบเว้นแต่เดโบราจะไปด้วย ท่านรู้สึกว่าถ้าผู้เผยชนะจะไปกับท่านท่านก็จะชนะสงคราม ไม่สงสัยทำไมพระเจ้าใช้ผู้หญิงในเวลานี้ครับ ข้อเก้า นางจึงตอบว่าฉันจะไปกับท่านแน่ แต่ว่าทางที่ท่านไปนั้นจะไม่นำท่านไปถึงศักดิ์ศรีเพราะว่าพระเจ้าจะขายซิเซราไว้ในมือของหญิงคนหนึ่ง แล้วนางเดโบราก็ลุกขึ้นไปกับบารักถึงเมืองเคเดช เดโบราได้สัญญาที่จะไปกับบารักแต่ก็บอกกับบารักว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะ ได้รับเกียรติในสงครามครั้งนี้ การตายและการพ่ายแพ้ของเสซิรา เดโบราเป็นสตรีที่พูดตรงไปตรงมา ซึ่งต้องการช่วยคนของนาง บารักได้รวบรวมทัพของท่านและก็พร้อมที่จะเข้าต่อสู้กับศัตรู พระเจ้าประทานชัยชนะให้แก่พวกเขา ผมข้ามไปข้อ สิบหก สิบเจ็ด และบารักได้ไล่ติดตามรถรบทั้งหลายและกองทัพไปจนถึงฮาโลเชตฮาโกยิม และกองทัพของซิเซราก็ล้มตายด้วยคมดาบไม่เหลือสักคนเดียว อิสราเอลก็กวาดล้างกองทัพของศัตรูจนหมดสิ้น ข้อ สิบเจ็ด ฝ่ายซิเซราวิ่งหนีไปถึงเต็นท์ของยาเอลภรรยาของเฮเบอร์คนเคไนท์เพราะว่ายาบินกษัตริย์เมืองฮาโซเป็นไมตรีกับพงศ์พันธุ์เฮเบอร์คนเคไนท์ ก็แสดงว่าเธอเป็นคนต่างชาติ ข้อ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ยาเอลจึงออกไปต้อนรับซิเซราเรียนว่าเจ้านายของดิฉันเจ้าข้าเชิญแวะเข้ามาเชิญแวะเข้ามาพักกับดิฉันอย่ากลัวอะไรเลย ซิเซราจึงแวะเข้าไปในเต็นท์และนางก็เอาผ้าห่มมาคลุมตัวให้ นางท่านจึงพูดกับนางว่าขอน้ำให้เรากินสักหน่อยเพราะเรากระหายน้ำ นางก็เปิดถุงน้ำนมให้ท่านดื่มและเอาผ้าคลุมท่านไว้ ซิเซราจึงบอกแก่นางอีกว่าขอยืนเฝ้าที่ประตูเต็นท์ถ้ามีผู้ใดมาถามว่ามีใครมาพักที่นี่บ้างหรือจงบอกว่าไม่มี แต่ยาเอลภรรยาของเฮเบอร์หยิบหลักขึงเต็นท์ถือค้อนเดินย่องเข้ามาตอกหลักเข้าที่ขมับของซิเซราทะลุติดดิน ขณะเมื่อซิเซรากำลังหลับสนิทอยู่เพราะความเหน็ดเหนื่อยแล้วซิเซราก็สิ้นชีวิต เนื่องจากกองทัพถูกทำลายหมดแล้วครับความต้องการของ ซิเซราแม่ทัพ ของศัตรูนะครับคือเอาตัวให้รอด แน่นอนคนคานาอันไม่ได้รบกวนคนเคไนเป็นพันธมิตรกัน ซิเซราจึงเชื่อว่าเขาจะปลอดภัยเมื่อมาอยู่กับคนเคไน ท่านก็ไปที่บ้านของเฮเบอร์ และยาเอลภรรยาของเฮเบอร์ก็ต้อนรับ นายทหารที่เป็นแม่ทัพที่กำลังเหน็ดเหนื่อย ความเมตตาของเธอทำให้เขาเชื่อว่าเขาไว้ใจได้นะไว้ใจเธอได้เมื่อเขาหลับเพราะว่าเหนื่อยจากการรบ เธอก็เอาหลักขึงเต็นท์และก็ค้อนตอกเข้าที่ขมับ ฆ่าเขาเธอได้จัดการกับเขา นี่นำการปลดปล่อยครั้งใหญ่มาให้แก่คนอิสราเอลครับ บทที่ห้า หัวเรื่องหลักบทเพลงของเดโบราและบารัก บทที่สี่เราเห็นเรื่องของนางเดโบรา เหตุการณ์เกี่ยวกับเดโบราบารักและยาเอลเกิดขึ้นในยุคมืดทางตอนเหนือของอิสราเอล พระเจ้าประทานการช่วยกู้ที่ใหญ่ยิ่งแก่อิสราเอล เพลงนี้เป็นการสรรเสริญพระเจ้าและทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมด บทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อห้าบอกว่า แล้วนางเดโบรากับบรรดา กับบารักบุตรอาบีโนอัมจึงร้องเพลงในวันนั้นว่า จงถวายสาธุการแด่พระเจ้าได้ว่าบรรดาประมุขได้นำคนอิสราเอลและประชาชนก็สมัครใจช่วย ข้าแต่บรรดากษัตริย์ขอทรงสดับเจ้านายทั้งหลายขอจงเงี่ยหูฟังข้าพเจ้านี่แหละจะร้องเพลงถวายพระเจ้าข้าพเจ้าจะร้องส่งถวายพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอล ข้าแต่พระเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จออกจากเซอีเมื่อพระองค์เสด็จจากท้องถิ่นเอโดมแผ่นดินก็หวาดหวั่นไหวท้องฟ้าก็ปล่อยลงมาเออเมฆก็ปล่อยฝนลงมา ภูเขาก็ไหวสะท้านต่อพระพักตร์พระเจ้าทางภูเขาซีนายโน้มต่อพระพักตร์พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอล เดโบรายอมรับว่านางเป็นมารดาในอิสราเอลพระเจ้าได้เลือกนาง ประวัติศาสตร์มีวีรชนหญิงหลายท่านนะครับในพระคริสตธรรมคัมภีร์ก็มี เดโบราเป็นสตรี เป็นผู้วินิจฉัยที่เด่นคนหนึ่ง มีความสามารถ มากกว่าออตนีเอลมาก แต่ก็ถือว่าเป็นยุคที่อิสราเอลเนี่ยอยู่ในช่วงที่อ่อนแอ เมื่อผู้หญิงต้องมีอำนาจก็แสดงถึงความอ่อนแอของผู้ชาย บารักไม่กล้าออกสงครามคนเดียว เดโบราต้องออกรบกับท่าน หลังจากสงครามเดโบราและบารักก็ได้ร้องเพลง ข้อหกข้อเจ็ด ในสมัยชัมกาบุตรอานัทสมัยยาเอลทางหลวงก็หยุดชะงักผู้สัญจรไปมาก็หลบไปเดินตามทางซอยชาวไร่ชาวนาในอิสราเอลก็หยุดยั้งเขาหยุดยั้งจน ดิฉันเดโบราขึ้นมาจนดิฉันขึ้นมาเป็นอย่างมารดาอิสราเอล เพลงก็บอกถึงชัมกา ชัมกาเป็นผู้ผู้วินิจฉัย ซึ่งใช้ประตักวัวนะครับเป็นอาวุธ ท่านเป็นผู้วินิจฉัยในสมัยที่ไร้กฎหมายและศีลธรรมก็ตกต่ำ เป็นช่วงเวลาที่คนเดินทางตามทางหลวงนี้ไม่ปลอดภัย แล้วเพลงของเธอก็บอกถึงการขาดผู้นำ ผู้นำได้หยุดนำ ไม่มีคนที่มีความสามารถที่จะนำ เดโบราก็เป็นมารดาอิสราเอล มีหัวใจของแม่เธอไม่ต้องการนำแต่ว่าต้องนำเพราะว่าไม่มีผู้ชายคนใดที่ทำหน้าที่นี้ในการนำนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องเศร้าเรื่องหนึ่ง ข้อแปดเมื่อเลือก นับถือพระใหม่สงครามก็ประชิดเข้ามาถึงประตูเมืองเห็นมีโล่หรือหอกสักอันหนึ่งในพลอิสราเอลสี่หมื่นคนหรือ อิสราเอลก็ปฏิเสธพระเจ้า ครับเหมือนสมัยนี้ครับมีการนับถือพระหลายองค์ เริ่มกราบไหว้พระหลายองค์ เดโบราก็ไม่ต้องการให้ลูกของนางเติบโตแบบนี้ และนั่นคือสาเหตุที่นางก้าวออกมา น่าเศร้าใจนะครับที่ว่าอิสราเอลขาดการป้องกัน บทเพลงของ เดโบราท่อนที่ร้องว่าสงครามก็ประชิดเข้ามาถึงประตูเมืองเห็นมีโล่หรือหอกสักอันหนึ่งในพลอิสราเอลสี่หมื่นคนหรือ อิสราเอลไม่มีความช่วยเหลือเลยครับ ข้อเก้าจิตใจของข้าพเจ้านิยมชมชอบในบรรดาเจ้าเมืองของอิสราเอลผู้อาสาสมัครท่ามกลางประชาชนจงถวายสาธุการแด่พระเจ้า ครับสภาพก็ไม่ได้แย่ไปซะหมด ก็มีผู้นำที่เชื่อมั่นศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า เดโบราต้องการให้พวกเขารู้ว่าเธอสนับสนุนพวกเขาแต่เธอก็ปฏิเสธฝูงชนที่ไม่เชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อสิบข้อสิบเอ็ด บรรดาท่านผู้ที่ขี่ลาเผือกจงบอกกล่าวให้ทราบเถิดทั้งท่านผู้ที่นั่งบนพรมอันมีค่าและท่านที่สัญจรไปมาณที่ตักน้ำห่างไกลจากเสียงนักธนูเขากล่าวถึงชัยชนะของพระเจ้าคือชัยชนะของชาวไร่ชาวนาในอิสราเอล แล้วชนชาติของพระเจ้าก็เดินไปที่ประตูเมือง ประตูเมืองสมัยนั้นเป็นที่ประชุมครับ ไม่ว่าประชาชนจะชุมนุมกันที่ไหนแทนที่จะพูดถึงเรื่องทั่วไปอย่างในอดีตพวกเขาก็จะพูดถึงการกระทำอันชอบธรรมของพระเจ้า ข้อสิบสอง สิบสาม เดโบราเอ๋ยตื่นเถิดตื่นเถิดตื่นเถิดตื่นมาร้องเพลงลุกขึ้นเถิดบารักโอบุตรอาบิโนอามเอ๋ย พาพวกเชลยของท่านไป ครั้งนั้นผู้มีศักดิ์ที่เหลืออยู่และประชาชนก็ลงมาพระเจ้าเสด็จลงมาสู้กับผู้ที่มีกำลังเพื่อข้าพเจ้า หลังจากอิสราเอลได้ชนะศัตรู เดโบราก็บอกให้บารักนำอีกครั้งนะครับแต่เขาก็ยังไม่ยอมทำหน้าที่ผู้นำ และเธอต้องเป็นผู้นำต่อไป เธอพบว่าเธอมีอำนาจเหนือผู้ที่มีกำลัง ข้อสิบสี่ ผู้ที่มีรากอยู่ในอามาเลกได้ลงมาจากเอฟราฮิมเขาเดินตามท่านนะเบนยามินท่ามกลางประชาชนของท่านผู้บังคับบัญชาเดินลงมาจากมาคีและผู้ถือไม้ของจอมพลออกมาจากเซบูลูน เผ่าต่างๆในอิสราเอลนะครับก็เข้ามาช่วย ข้อสิบห้า สิบหกเจ้านายทั้งหลายของ อิสคามากับเดโบราและอิสคากับบารักด้วยเขาเร่งติดตามท่านไปในหุบเขามีความตั้งใจอย่างยิ่งในบรรดาตระกูลรูเบน ฉะไหนท่านจึงรั้งรออยู่ที่คอกแกะเพื่อจะฟังเสียงปี่ที่เขาเป่าให้แกะฟังที่ทางน้ำของรูเบน มีการพิจารณาความมุ่งหมายของจิตใจ แต่ว่าเผ่าอิสราเอลสิบสองเผ่ามีบางเผ่าไม่ได้ ยกมาช่วย เผ่ารูเบนไม่ได้ส่งกองหนุนมาช่วยรบ พวกเขาไม่อยู่ที่นั่นเมื่อมีความจำเป็นอย่างยิ่งพวกเขาอยู่ใกล้แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร พวกเขารู้สึกว่าเขาควรจะอยู่กับฝูงแกะ ว่าไม่ไว้ใจให้คนอื่นดูแลฝูงสัตว์ ของพวกเขา พวกเขาทำเหมือนกับว่าบ้านเมืองยังไม่มีศึกสงคราม แต่ว่ามีเผ่าอิสคาก็มายืนอยู่เคียงข้างเดบราและก็บารัก ข้อสิบเจ็ดกิเลอาดอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนส่วนดานอาศัยอยู่กับเรือกำปั่นทำไมเล่าอาเชอร์นั่งเฉยอยู่ที่ฝั่งทะเลตั้งบ้านเรือนอยู่ตามท่าจอดเรือของเขา เผ่าดานก็ยุ่งอยู่กับธุรกิจ คนในเผ่าก็ไม่ต้องการมาทำสงคราม เผ่าอาเชอร์ก็ยังอยู่ที่ฝั่งทะเล ครับธรรมชาติของคนก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ในสมัยของเดบราเป็นอย่างไรครับหลายคนก็เป็นอย่างนี้ในปัจจุบัน ข้อสิบแปดเซบูลูนเป็นเผ่าที่เสี่ยงชีวิตเข้าสู่ความตายฝ่ายนัฟทาลีก็ทำเช่นกันณที่สูงในสนามรบ สองเผ่านี้ครับเข้าต่อสู้ ข้อสิบเก้าพอบรรดากษัตริย์มาถึงก็รบกันบรรดากษัตริย์คานาอันก็รบที่ทาอานัก ริมห้วงน้ำเมกิโดโดยไม่ได้ริบเงินเลย อิสราเอลมีพันธมิตรซึ่งแต่ก่อนเป็นศัตรู พวกเขาได้ช่วยที่ห้วงน้ำเมกิโด ข้อยี่สิบ ดวงดาวก็สู้รบจากสวรรค์จากวิธีของมันมันทั้งหลายรบกับสิเสรา พระเจ้าได้ต่อสู้กับศัตรูนี้นะครับ แม่น้ำคีโอนพัดกวาดเขาไปเสียคือแม่น้ำคีโชนแม่น้ำโบราณนั้นจิตของข้าพเจ้าเอ๋ยจงเดินต่อไปด้วยกำลังแข็งขัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วเสียงกีบม้าก็กระทบแรงโดยม้าของเขาวิ่งควบไปควบไปทูตพระเจ้ากล่าวว่าจงสาปแช่งเมโรสเถิดจงสาปแช่งชาวเมืองให้หนักเพราะเขาไม่ได้ออกมาช่วยพระเจ้าคือช่วยพระเจ้าสู้ผู้มีกำลังมาก ชาวเมืองเมโรสไม่ได้มาช่วยงานของพระเจ้าพวกเขาจึงถูกสาปแช่งตอนนี้ครับมีคนจำนวนมากที่ไม่ได้ช่วยงานของพระเจ้า ยี่สิบสี่หญิงที่น่าสรรเสริญมากที่สุดคือยาเอลภรรยาของเฮเบอร์คนเคไนท์เป็นหญิงที่น่าสรรเสริญมากที่สุดที่อยู่ในเต็นท์ วีรชนในศึกสงครามครั้งนี้ครับคือยาเอล ซึ่งเป็นสตรีนะครับไม่ใช่บารักแม่ทัพของอิสราเอล นี่ก็เป็น เรื่องของเดโบราซึ่งยังมีต่อนะครับแต่ผมดูเวลาแล้วก็คงจะฝากไว้ในวันต่อไปครับ
All I once held dear, built my life upon. All this world reveres and wars to own. All I once thought gain, I now count it loss, spent and worthless now, compared to this. Knowing you, Jesus, knowing you, there is no greater thing. You're my all, you're the best, you're my joy, my righteousness, and I love you, Lord. Now my heart's desire is to know you more, to be found in you, and known as yours, to possess by faith what I could not earn, all surpassing gift of righteousness. Knowing you, Jesus, knowing you, there is no greater thing. You're my all, you're the best, you're my joy, my righteousness, and I love you, Lord. Oh, to know the power of your risen life, and to know you in your suffering, to become like you in your death, my Lord, so with you to live and never die. Knowing you, Jesus, knowing you, there is no greater thing. You're my all, you're the best, you're my joy, my righteousness, and I love you, Lord. And I love you, Lord. And I love you, Lord. Knowing you, Jesus, knowing you, there is no greater thing. You're my all, you're the best, you're my joy, my righteousness, and I love you, Lord.